สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดอายุแท้จริงแยมธมลพรรณ์อดีตนางเอกดังเห็นอายุแล้วเสียดายอนาคตมาก เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า อดีตนางเอกละครพื้นบ้านจากจากวงวงอย่างแยมธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์ถูกกองปราบบุกจับตัวเธอและสามีพร้อมกับพวกในข้อหาร่วมกันเผยแพร่สื่อลามกอนาจารร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์สมคบเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินโดยทั้งนี้ยึดทรัพย์กว่าเจ็ดร้อยล้านบาทและภายหลังการจับกุมพนักงานสอบสวนกองปราบได้คุมตัวแยมธมลพรรณ์สามีและนายเชษชัยซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดีเปิดเว็บพนันออนไลน์และเว็บหนังเถื่อนส่งฝากขังยังศาลอาญาพร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเห็นว่าคดีดังกล่าวมีมูลค่าความเสียหายสูงและต้องบอกเลยว่ารู้อายุแล้วเสียดายอนาคตมากวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุที่แท้จริงของแยมธมลพรรณ์อดีตนางเอกดังก่อนนอนคุกพร้อมสามีโดยเธอนั้นเกิดวันที่ แปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีซึ่งก็นับว่าอายุของเธอนั้นยังไม่เยอะเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ